ต้มตีนไก่
ไม่รู้จัก
นี่เราตัดเล็บออกก่อนนะครับ
จัดเล็บเล็บสวยด้วย
คอยติดตามนะครับท่านผู้ชม
วันนี้
อันนี้เด็ดพริกทำอะไร
ปั่นพริกทำต้มยำไก่ครับ
นี่ปั่นพริกทำต้มยำไก่นะครับท่านผู้ชม ขอติดตามครับ สองแม่ครัวนะครับ อ่ะ แล้วนะครับพริกที่เราจะใส่กับต้มตีนไก่ครับต้มซุปเปอร์
สะดุ้งหมดเลย ทำซุปเปอร์
หั่นคานะครับใส่กับน้ำต้มนะครับ
ใช้ใบมะกรูดจ้า
มีหอมแดงมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับเราใส่ละ
เลย
หม้อต้มน้ำกำลังร้อนเลย โอเคปิดฝาแป๊บนะครับ
เกลือก่อนเกลือ
ใส่เกลือลงไปนะครับท่านผู้ชม กับผงนัวนะครับ แล้วใส่ซุปนะครับซุปไก่นะครับ
ใส่ไปเลยนะ
แล้วก็ใส่ตีนไก่นะครับ ต้มตีนไก่ซุปเปอร์นะครับท่านผู้ชมขอติดตาม
ตีนใหญ่ๆ
เยอะไม่เยอะคอแห้ง
ใครชอบทานก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนพพาตลอนครับ เราต้มหม้อใหญ่นะครับเพราะหลายคนนะครับ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับทำกินที่บ้าน ออกไหนไม่ได้ครับช่วงนี้
กระเทียมแล้วอะไรต่อส้มตำอ่ะ
กระเทียมใส่นิดเดียวพอนะออย
เดียว
เอาพริกใส่อีก ปิดนะปิดไว้ก่อนนะ
เราปิดฝาไว้นะครับท่านผู้ชมโอเคขอติดตามครับ
ปอย เนี่ยปอยชิมแม่ที่
น้ำมะนาวนะครับเราคั้นไว้ใส่กับ
ลินเอาอะไรเปล่า
ต้มซุปเปอร์นะครับต้มขาไก่ต้มตีนไก่นะครับ
ไก่ครับ เดี๋ยว
เราจะเอาไปใส่กับต้มตีนไก่นะครับ
เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาเม็ดออกทีหลัง
เราบีบไปก่อนนะครับบีบน้ำไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาเม็ดออกนะครับ แล้วตุ๋นให้เปื่อยก่อนนะครับ
อร่อยนะคะ
ใส่ผงปรุงรสนะครับท่านผู้ชม นี่เราเคี่ยวไปให้เปื่อยนะครับ ส้มมะขามไปหน่อยนะครับ เพื่อความเปรี้ยวนะครับ
เอ็มเหมือนไม่ได้ฉีกแม่ น้อง
ขาไก่นะคะ เรามาลองชิมกันเลยว่ามันเปื่อยแล้วหรือยัง
ไม่เหมือนแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
เนื้อบาดมึงกว่านะ
ยังไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่ อืม อืม
โคตรจะเปรี้ยว
3 โมงกว่าแล้วเว้ย
อืม ร้อนค่ะ อืม
เปรี้ยว
ใส่มะเขือเทศเข้าไปนะครับ
อืม
เพิ่มความเปรี้ยวหน่อยนะครับ เราใส่พริกไปนะครับ เดี๋ยวเราปรุงมาเลยนะครับ ส่วน
พอแล้วนะโอ้ย
เราตักใส่จานแยกให้เด็กชามนึงครับ
พอแล้วเหรอ
เพราะเด็กไม่กินเผ็ดนะครับ
พอก่อนถ้าแกเติมค่อยเติมในถ้วยเอาหอมนั่นโรยเลยทีเนี้ย
โอเค
ผักชีต้นหอมค่ะ
ใส่ผักชีเลยนะครับท่านผู้ชม
อ่า
โอเค
หอมมากหน่อย
จบแล้วนะครับ
อืม
คนให้เข้ากันนะครับ เพราะตีนไก่เปื่อยแล้วนะครับ
อ่า
ชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านผู้ชม
ไปเลยจ้า
ใช้อินก็เงียบกิ๊บเลยว่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันดูนะครับ ว่า เปื่อยไม่เปื่อยนะครับ แต่น่าจะเปื่อยนะเพราะกระดูกร่อนละ
เปอร์
อืม
อร่อยละลายในปาก
เยี่ยม